โอ้ยส้มตำปลาเผาค่ะ ส้มตำปลาเผาแนวเขาก็ดีแท้ ปลาค่ะกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ ส้มตำปลาเผา ชุดนี้ร้อยหกสิบนี่ นี่นี่ตำบักหุ่งบ่ต้องไปเกี่ยวหรอกเพราะว่าตำเอง ร้อยหกสิบ ผักแสนแปดยังบ่เมิดอีกอยู่ผักนะคะ มันหลายแฮงเลย มีแผนว่าสิขายข้าวปุ้นเองเด้อ พี่น้องเอ๋ย ใส่กระเทียม อืม อันนี้ส้มผักค่ะ ส้มผักข่า ตะไคร้ หอมแดง ใส่เข้าไปบ่มีตาย บ่มีตายโรคนะ มีแต่สมุนไพร ทั้งนั้นเลย ปลาใส่อะไรเด้เนาะ หลาย หลายแฮงค่ะ มาค่ะ อยู่หนองคายก็บ่ค่อยแพงปานใดดอก โอ้ ไฟอีหยังเงียบๆเงียบๆอยู่ อืม อืม หอม ตำบักหุ่งปลาเผา เข้ากันดีเป็นตาหน่าย ข้าวปุ้นก็เหนียวดีคัก ตำบักหุ่งจักคำดูบัดนี้ อื้อหือ อืม คักคือกันค่ะ ใส่ตำบักหุ่ง เมี่ยงตำบักหุ่ง ผักชี กระเทียมใส่เข้าไปโลด ใส่หลายเหม็นหลายใส่หน่อยเหม็นหน่อย อ้าปากนะเวลาอ้าปาก เส้นน้อยเหนียวนุ่ม รอก่อน รออ่อย่อก่อนนะ อย่าปาก ผักดอง อร่อยค่ะ ลืมใส่ไม้วะซะ ใส่ตะไคร้นะมันแซ่บเนี่ย อยากกินแต่โดนบ่มีอันโอกาสและเวลามัน ได้มีเวลาได้ไปกินแล้วก็ ซื้อมากินก็บ่แพงค่ะร้อยหกสิบเนาะ อืม มันจะอึดแต่ผัก ตรงท้องอร่อยสุดแหละ ปลาน่ะนะ ใช่ไหมคะ บางคนก็ชอบท้อง บางคนก็ชอบตรงเนื้อมากกว่า หนูก็มักท้องแล้วหนู แนวมันแซ่บนะ คือไหลลงโคบๆแบบนี้ ปึ๊บ ผักแพรวใส่เข้าไปเลยค่ะ กินมือเนี่ยแหละ กินมืออร่อยสุดแล้ว แต่กินคนเดียวนะช่วงนี้ <laughs> กินใกล้เพื่อนไม่ได้นะคะ น้ำโคกกระป๋องเดียวพอ กินน้ำก่อน โรคนี้เป็นโรคเอ่อ โรคส่วนตัวสูง <laughs> โรคส่วนตัวสูง โรคโควิดนี่เป็นโรคส่วนตัวสูง เพราะว่าอะไร โรค โรคนี้นะเขาเขาไม่ชอบการชุมนุมนะคะ ชุมนุมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ เป็นโรค อยากให้คนอยู่แต่บ้าน อยากให้คนอยู่คนเดียวนะ เออ กระจัดมันไป ก็อยู่ผู้เดียวไปละเฮาช่วงนี้ค่ะ อย่าไปฝืนโรค ฝืนมันแล่นตำเราคือปอบมันแก้ได้ไคเดะ มันแก้บ่ได้ติล่ะ แก้ได้อยู่แก้ว่ารักษาใช้ยารักษาได้อยู่แต่หมายถึงว่าใครก็ไม่อยากติดนะเนาะ ป้องกันดีที่สุด โอ้ อืม อืม ก็ผักชีลาว นี่เลย อืม แบบ แต่ว่า ก่อนสิเป็นโควิดนี่ย้านเป็นประสาทก่อนดอกค่ะ หลอน นอนบ่หลับ โอ้ย คิดเครียดไปละ มัน เปิดเบิ่งปึ๊บเครียดปั๊บ ถ้าจะบอกว่าไม่เปิดก็ไม่ได้ ถ้าจะบอกว่าไม่ดูก็ไม่ได้ มันเป็นแบบ เนาะทุกคนน่ะ คือสิเข้าใจอยู่ดอกนะคะ คิดนำห่วงหมดซุคนนั่นล่ะ เป็นหยังค่อยว่าจั่งซั้นว่าติ ผู้อั่นเพิ่น เฮ็ดงานรายวันก็ห่วงนำกัน อืม รายหยังก็สิตายหมดล่ะนี่ รายจ่ายก็หมด รายจ่ายก็หมดว่าซั้น รายจ่ายก็หลาย รายได้ก็หมด บ่มีอิหยัง บ่อยากด่าดอก อะไรก็ได้ <laughs> เขาด่าหลายแล้ว <laughs> โอ้ย นาย ขอจ่มหน่อยเด้อค่ะ ไปสอนนี่เนาะ เขาบอกว่าให้เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางเนาะ เอาเด็กน้อยเป็นศูนย์กลาง คือบ่มีเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางนะ รับฟังความคิดเห็นนะนะ ความหมาย เขาเอิ้นว่าเป็นศูนย์กลาง ก็คือว่าล่ะเนาะ มันคนละอย่าง ทั้งกินทั้งเว้า โอ้ ไปครึ่งหนึ่งละ อืม อืม แซ่บ ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บคือว่าล่ะ ใส่ข่านี่นะ แนวมันแซ่บนะ เกิน เกินคุ้มอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ ร้อยหกสิบแหม อืม จับ อืมสิพอก่อนเนาะ มันยาวแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะมื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ